สวัสดีค่ะ นับอิงแลนด์ค่ะมาแล้วค่ะ หายไปโดนแล้วค่ะเนาะ <laughs> ย่านจำชื่อบ่ได้ก็เลยบอกชื่อก่อน อัน ยุ่งยากหลายอย่างค่ะ ยากหลายๆอย่างค่ะยุ่งหลายๆอย่างนับก็เลยแบบว่าบ่มีเวลาสิมานั่งเฮ็ด คลิปเฮ็ดหยังเนาะค่ะซื้อกินซื้อหยังแบบแล้วก็แล้วไปเลยเนาะค่ะเนาะพอดี อันยุ่งยากเรื่องอันคันคันสิเว้าหลายมันก็สิยาวเนาะค่ะเกริ่นๆให้รู้ว่าแบบยุ่งหลายๆอย่างหลาย ๆ เรื่องอยู่ค่ะ ก็เลยแบบว่า อันบ่ได้มาเฮ็ดคลิปอาหารเนาะค่ะเนาะอันนี้กับพอมีเวลาแหน่ว่างแหน่แล้วเนาะค่ะเนาะกองข้าวค่ะก็เลยจัดกองข้าวจักหน่อยค่ะที่นอดกองข้าว อันไปตลาดมาค่ะเมื่อวานนี่ก็เลยไปได้ถั่วแดงมาค่ะ ก็เลยคิดอยากคิดอยากตั้งแต่โดนแล้วค่ะพอมีเวลาก็เลยไปได้ถั่วแดงมาสองกำ อันก้อนที่กินมากินค่ะ กินไปน้ำเว้าให้ฟังน้ำนะคะเนาะบ่ได้พ้อกันโดนมันมีหลายเรื่องสิเว้า อัน ไปได้บักถั่วแดงมากะ พี่น้องเอ้ยสองกำ บักถั่วแดงมันอัน มันหยาบอยู่มันแข็งก็บักถั่วขาวเนาะ สองกำถั่วสิตำแดดพี่น้อง <laughs> ปวดแขนย้อน แซ่บกับแซ่บสมอยากเลยค่ะ โห้ยอัน ผัก ตามที่มีอยู่ในตู้เย็นคือเก่าน่ะค่ะหมกกอกพี่น้องเทิงไปเห็นหมกกอกน้ำอีหยังน้ำละลายยาวเนาะค่ะเนาะ มันก็คืออยากเป็นตาแซ่บอยากกินตัวนอกเลยได้มา เบิ่งตอนบักพริกอะแหลกแน่บ่แหลกแน่บักพริกก็คือกัน <laughs> อืม แซ่บสมอยากอยู่ค่ะ มีสเปรย์ไว้อยู่ค่ะ เม็ดกระถิน <laughs> มากกิน อืม นับตำแบบบ้านๆเลยนะคะ มะกอก แล้วก็ใส่อันมะขามค่ะ มะขามเปียกบ้านเขาเนี่ย ใส่ไปหน่วยหนึงมะขามส้มมะขามเปียก บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนค่ะเขิน <laughs> มีเรื่องสิเว้าหลายเรื่องอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเว้าเรื่องหยังเนาะ ก็เว้าเรื่องที่ยุ่งๆก่อนน่ะเนาะ ก็ตามที่เห็นๆนะคะนักยุ่งเรื่องวิส่งวีซ่าเดินเรื่อง วีซ่าไป ไปหาแฟนนู่นนี่นั่นเนาะ หลายๆอย่างมันยุ่งมันยากอยู่หลายๆอย่างค่ะ นับก็เลยบ่มีเวลา นี่นับก็เพิ่งกลับมาได้ว่างอาทิตย์นี้แหละค่ะ กลับมาก็จัดเลยค่ะตำส้มแต่ว่าจัดแบบซื้อกิน นี่แหละค่ะหมอก็จะได้เฮ็ดกินเองค่ะ ได้เฮ็ดกินเองว่าแม่ยังดอกแม่ค้ากลับบ้าน <laughs> ร้านส้มตำยายนกแล้วกลับร้อยเอ็ดเลยได้เฮ็ดกินเอง มาหมวยจักหน่อย มันบ่มีแนวเว้าเนาะนึกอิหยังขึ้นได้ก็เว้าไปโลดพี่น้องเพราะว่านับจำความจำอิหยังนับคิดอิหยังไว้ก็คิดบ่ออกแล้วล่ะ ไปเที่ยวหาแฟนเนาะ อัน พอมันคนเมืองฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะนับไปฮอดมื้อแรกนับไปเจออันอุณหภูมิติดลบหกพี่น้องโอ้ย เกือบว่ามันนับเป็นไข้นับไปอยู่สามอาทิตย์นับไข้หมดหมดทั้งสามอาทิตย์เลยค่ะ เป็นหวัดตัวร้อนปวดหัว ทั้งสามอาทิตย์เลยเพราะว่าเขาบ่ชินเนาะเขาไปครั้งแรก แฟนก็ปลอบใจว่าเธอมาเจอช่วงหน้าหนาวคือดอกคริสต์มาสมันหนาวมันเป็นช่วงอากาศหนาวของบ้านฉันอยู่แล้วแล้วปีนี้มันหนาวหลาย อย่าพอเธอมาเจอช่วงหน้าร้อนหรือปกติมันก็สิบ่ได้หนาวหลายปานนี้เธอก็สิชินว่าซั่นแฟนปลอบใจก็เลยว่าโอ้มันสิชินบ่เนาะซั่นดอก ออกจากบ้านเที่ยละเที่ยแบกรับเสื้อผ้าว่าแม่นอย่างต่ำห้ากิโลพี่น้อง เสื้อผ้าคือสามชั้นสี่ชั้นพู้นละนับล่ะเสื้อโคตรอีกเพราะว่านับบ่ไหวนับเป็นคนขี้ร้อนเนาะ โอ้นับเป็นคนขี้หนาว <laughs> เว้าผิด นับเปิดพัดลม เข่ามันแข็งเดี๋ยว มาฮอดก็จัดขนมเส้นจัดตำส้ม จัดครบหมดเลยล่ะ <laughs> ถ้าจะเข้าตลาดอาหารไทยหลายก็สงสารแฟนเนาะมันแพง น่าไปกินยำมาร้านนึงร้านอาหารไทย คิดตีเป็นเงินไทยตกจานละเจ็ดร้อยพี่น้องเอ้ยนะบอกว่าเที่ยวหนาไม่ต้องพาฉันมาเด้อฉันสิอดเอาไปกินบ้านเขาเถอะหรอก บ่ไหว ถามว่าบ้านเขาดีอยู่ก็ดีอยู่ค่ะ แต่ว่าค่าครองชีพสูงคันเปรียบเทียบแล้วคัน มีแนวเฮ็ดก็อยู่บ้านเขาเนี่ยค่ะดีแล้ว <laughs> รายได้เขาหลายค่าใช้จ่ายเขาก็หลายคือกันแหละพี่น้อง ค่ารถไฟเขาบ่ได้ไกลเด้ใกล้ๆนึงสิเป็นเงินบ้านเขาสี่ร้อยห้าร้อยพุ่น เขาได้ค่าครองชีพสูงค่าใช้จ่ายเขาก็สูง บ้านเขาค่าใช้อ่า ค่าครองชีพเขามันมันหน่อย ตอนนับตอนนับกลับมานับนั่งแอร์พอร์ตลิงเนาะ สี่สิบบาท ต่อแอร์พอร์ตลิงมารถเอ่อไฟฟ้า บี ที เอส มาบ้านจะสี่สิบบาท คันบ้านเขาหนึ่ง ห้าร้อยเนี่ยพี่น้อง ราคาก็แตกต่างกันเนาะ ไปอยู่ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการก็ เริ่มสิเข้าใจคนที่ไปอยู่ทำคุณเฮ็ดงานเฮ็ดการก็ต้องเก็บเงินอีหลีแล้วค่ะประหยัดอีหลี ต้องมีเก็บเงินได้ บ่ประหยัดก็พออยู่พอกินคือจั่งบ้านเฮาเนี่ยค่ะ นับเผ็ดพี่น้อง <laughs> นับบ่ได้กินเผ็ดบ้างประมาณสามอาทิตย์เกือบสี่อาทิตย์ แต่ว่าอั่นมื้อนี้คือจั่งใด กินถูกเจ้าของตำพริกอั่นบ่แหลกแล้วก็กินถูกลูกโดดนำก็เผ็ดนำ นับเผ็ด <laughs> นับก็สิกินบ่หมดดอกค่ะนับเผ็ด นับสิกินได้ส่ำนี้แหละค่ะ จั่งใดค่ะขอโทษเพื่อนๆหลายๆเด้อค่ะคันผู้ใดนับบ่ทันได้ไปยามไปเยี่ยมเนี่ยค่ะเหตุผลของนับ เกือบปีเลยค่ะพี่น้องยุ่งยากอยู่กับเรื่องวีซ่าเรื่องนู่นเรื่องนี้ เลยบ่มีเวลาไปเยี่ยมไผเลยแต่ว่าตอนนี้นับก็เริ่มว่างๆแล้วนับก็สิย้ายไปเยี่ยมเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ยนับเผ็ดค่ะ นับเผ็ดแล้วก็เริ่มหูบพร้อม น้ำขออนุญาตไปกินหลังไม้ต่อกันแล้วกันค่ะมันเผ็ดอีหลี บ่ไหวแล้วน้ำหูน้ำตามันสิไหลแล้วมันน่าเกลียดเนาะ <laughs> สำคัญก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังเอ่อบ่ถิ่มนับที่ยังว่าติดตามนับอยู่นับก็มีคนติดตามมาหลายแล้วค่ะ สองพัน กว่าคนนับก็ยัง สองพัน กว่าอยู่แต่ว่าไปลายๆเท่าไหร่นับก็บ่ได้สังเกตเจ้าของเนาะ ก็แสดงว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี หรือเพื่อนๆอ่าจังใดก็แล้วแต่ก็ยังติดตามนับอยู่เนาะค่ะนับก็ขอบคุณเป็นขอบคุณหลายๆก็ขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้นับมาตลอดเนาะค่ะเนาะ ก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ